ยาที่เบศราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
ไปบอกที่เดชราชาว่าส่งมายามาขอ
โอ้ย มาทุกวันทำไมมึงไม่ชอบวะแบบนี้ฮะไอ้บิ๊ก
เออคนบอกไม่อยากเจอไม่อยากเจอ
เป็นกูหน่อยนะ มาก่อนนะที่เบศราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า
แหม
สิงแน่สิงแน่สิงแน่
เฮ้ย ทุเรศ
สิงแน่สิงแน่สิงแน่
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
สิงแน่สิง
เฮ้ยกูเพื่อเล่นมึงเหรอฮะ
มันต้องทำไหมอะ
กูทำไม่ได้
มันต้องทำ
ออกไป
ใครอยากเห็นน้องมิกทำเขาเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอร้องเลยครับผมทำไม่ได้จริงๆกูอายเขา
มันเป็นการแสดง มันจะอายอะไรของท่าน
ไอ้ของ ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้าไม่ทำ
แหมไอ้นี่มีร่อนเลยนะ
อายเขาแค่นี้พอหรือยัง
อ่า
ใครจะนับถือกูเนี่ยฮะ
ก่อนก่อนองค์สุมายาที่เบศราชาให้ขึ้นเฝ้า เชิญเลย